สวัสดีครับวันนี้เรามาสอนทำบ้านต้นไม้นะครับ อย่างแรกต้องมี แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ oak sapling อ่านเพจก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มี bone meal นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับวางเป็น2 3 4 5 2 3 4 5 2 3 4 5อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา bone meal โตนะครับ ต้องดูนะครับมันจะโตหรือเปล่า ผมเมื่อยมือแล้วเนี่ยอ๋อได้แล้ว ผมเมื่อยมือแล้ว ถ้าเราเมื่อยจริงๆก็ปล่อยนะครับ มันครับขอโทษ นะครับ เผลอไปตี นี่ครับเหลืออันเดียวนะครับ ที่ไม่ได้นะครับก็ทุบทิ้งไปเลยนะครับ ส่วนอื่นก็ นี่ครับก็ทุบทิ้งออก ก็แล้วแต่คุณจะทำ ตกแต่งอะไรในบ้านก็ แล้วแต่คุณเลยนะครับ ขอบคุณครับ